สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนต่อสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์โลหะนะครับ หรือบางคนเรียกว่าสวิตช์ VIP นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์โลหะที่มีสถานะไฟนะครับ ติดอยู่ตรงรอบตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับในงาน รถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ อาจจะเป็นการเอาไว้ปิดเปิดไฟหน้านะครับ หรือถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยนะพวกสายแต่งเนี่ยก็อาจจะปิดเปิดพัดลมไฟฟ้าหรืออะไรใดๆก็ได้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนต่อใช้งานนะครับ ว่ามันจะใช้งานแบบไหนนะครับ หลักๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพวกที่เขาจะไปใช้กันนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถปั่นนาอะไรเงี้ยนะครับ เป็นเอาไว้เปิดปิดไฟด้านหลังนะครับ สวยๆนะครับผม แบบนี้นะครับ มันต่อยังไงนะฮะวันนี้มาดูกันว่าต่อแบบไหนนะครับ ต่อเนี่ยผมจะยกตัวอย่างจากตัวพัดลมนะครับ ผมจะเอาตัว สวิตช์นะครับกับพัดลมนะครับมาต่อใช้งานครับ คือเปิดปิดพัดลมนะครับ ให้เป็นเสมือนว่าผมควบคุมอุปกรณ์บางอย่างอยู่นะครับผมแล้วก็ในตัวนี้นะครับผมจะมี power supply หนึ่งตัวนะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ เปรียบเสมือนไฟแบตเตอรี่นะครับของเราก็ได้นะครับ ผมก็ได้ต่อปลั๊กไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือฝั่งนี้นะครับ ส่วนที่ฝั่งนี้เนี่ยเป็นไฟ ดี ซี นะครับ บวกกับลบนะครับ ที่ผมต่อไว้นะฮะ ต่อเตรียมไว้นะครับ แล้วเรามาดูสวิตช์นะครับว่าเราจะต่อมันยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราถอดตรงขั้วนะครับ ออกมาดูนะครับ โดยการที่ กดตรงนี้นะครับ ดึงออกมานะฮะ นี่เราจะเห็นตัวแจ็คนะครับ หรือเขี้ยวหรือขามันนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ นะฮะลองซูมดูนะฮะ จะเห็นนะฮะตัวหนังสือที่มันเขียนไว้นะครับ C นะครับไอ้ข้างล่างนี่คือ C นะครับ ตรงกลางเนี่ยเขียนว่าเป็น เอ็น โอ นะครับ ส่วนไอ้ด้านบนเนี่ยมันเขียนว่า เอ็น ซี นะครับ C N O N C เนี่ยมีความหมายยังไงครับ C เนี่ยคือ common นะครับ เอ็น โอ ก็คือ หน้า contact open นะครับ ส่วน เอ็น ซี เนี่ยคือหน้า contact หน้า contact ที่มันปิดอยู่นะครับ ความหมายหมายถึงว่าอะไรครับ ในตอนขณะที่เรายังไม่ไม่ได้กดสวิตช์นะครับ หน้า contact ตัวนี้มันจะทำงานก่อนนะครับ แต่เมื่อไหร่เราเรากดสวิตช์เข้าไปนะครับ นะครับสวิตช์ค้างอย่างนี้นะครับ หน้า contact เนี่ยมันจะสลับมาใช้งานฝั่งนี้นะครับ ซึ่งไอ้ฝั่งตรงกลางนี่แหละครับ คือฝั่งที่เราจะเอาไปควบคุมนะครับ ส่วนสองฝั่งนี้เนี่ยเป็นหลอดไฟนะครับ ทีนี้เรานำตัวเขี้ยวนี้เสียบไว้กับที่เดิม เสียบกับที่เดิมไปนะครับ มาดูกันนะฮะ ตรงจุดนี้นะครับ เราจะเห็นสายไฟที่มันต่างจากขั้วสองฝั่งนี้นะครับ สองฝั่งนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ สีดำกับสีแดงนะครับ อันนี้ก็คือหลอดไฟนะครับ จะต่อขั้วไหนก็ได้นะครับ ส่วนตัวที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ที่ผมถอดออกมาให้ดูตัว C คือสีเขียวนะครับ ตัวน้ำเงินเนี่ยก็คือ เอ็น โอ นะครับ จุดนี้แหละที่เราจะนำไปใช้งานคือสองเส้นนี้นะครับ เอาไว้เอาไว้สั่งในการเปิดปิดนะครับ ส่วนสองเส้นนี้แดงกับดำเนี่ยเอาไว้สั่งให้หลอดไฟติด โอเคนะครับ สีเหลืองไม่ได้ใช้งานนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ หรือจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ ฉบับนี้นะครับเป็นการต่อง่ายๆนะครับ คนที่ไม่เข้าใจก็ต่อเป็นนะครับ คนที่ไม่จบไฟฟ้าก็ต่อได้นะฮะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับ ขาที่ผมได้ดูไปแล้วนะครับ มันคือขา C นะครับ ขา C เนี่ยคือก็คือขา common นะครับ คือเส้นสีเขียวนะครับ ลองดูนะฮะ บางแบรนด์เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกันนะครับ เป็นสีอาจจะเป็นสีอื่นนะ ให้เราดูครับว่า C คือขา C อะไรนะครับ ทีนี้ผมได้ต่อ power supply นะครับ เข้ากับตัวขั้วต่อไฟไว้แล้วนะครับ ก็คือ terminal นั่นเองนะฮะ ไฟนี้เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ ก็คือไฟบวกลบนั่นเองนะครับ สีเหลืองนะครับคือบวกนะครับ สีน้ำเงินคือลบ ผมจะนำสายไฟสีเขียวนะครับ ไปเข้าขั้วบวกนะครับ ของ power supply ของผมนะฮะ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใช้สายสีน้ำเงินนะครับ สายสีน้ำเงินหรือบางแบรนด์เนี่ย ให้ดูว่ามันคือขั้วที่มันเป็นของ เอ็น โอ หรือไม่นะครับ ถ้าเป็นขั้วของ เอ็น โอ สามารถนำไปใช้งานเลยนะครับ เอ็น โอ นะครับ ผมจะนำมาต่อเข้ากับตัวพัดลมนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าไฟสีเขียววิ่งมาหาสวิตช์นะครับ เมื่อไหร่ที่เรากดสวิตช์เนี่ย ไฟจะวิ่งออกมาหาสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ในขณะที่ไฟวิ่งออกมาเนี่ย ผมจะนำตัวไฟที่วิ่งออกมาเนี่ยนะครับ ไปต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับ ซึ่งขาของหลอดไฟของผมนะครับ มันจะเป็นขาด้านข้างนะครับ ก็คือสีแดงกับสีดำนะครับ ผมจะเอาไฟที่มันวิ่งออกมาจากสวิตช์เนี่ย มาเข้าขั้วหลอดไฟนะครับ ขั้วสีแดงนะครับ แล้วก็ ต่อเข้าไป อย่างพัดลมนะครับ พูดง่ายๆก็คือเอานำมาจ้ำกันเองนะฮะ พัดลมของผมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นสายไฟสองเส้นเหมือนกัน สีเหลืองของผมเนี่ยคือไฟบวกนะครับ ผมก็จะเอาขาบวกของพัดลมเนี่ย มาต่อรับกับไฟบวกที่วิ่งออกมาจากตัวสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ อ่า ไฟบวกวิ่งออกมาแล้วนะฮะ ทีเหลือทีนี้ก็จะเหลือไฟลบนะครับ ไฟลบเนี่ยเอาไปต่อไหนนะครับ เราก็นำมาต่อเข้ากับลบของตัว อ่า power supply นะครับ หรือขั้วของแบตเตอรี่ได้เลยนะฮะ ในระหว่างนั้นเนี่ย เราจะต้องนำเอาขาลบของตัวหลอดไฟมาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือขาสีดำนะครับ ขาสีดำ ส่วนขาสีเหลืองเนี่ยไม่ได้ใช้ครับ ตัดออกไปเลยนะฮะ ทีนี้ผมจะนำตัวขั้วหลอดไฟเข้ามาก่อนนะฮะ แล้วก็นำขั้วของตัวพัดลมสีดำนะครับ นำมาต่อเข้ากับขั้วลบนะครับ โอเค แบบนี้นะฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ ต่อไม่ถึง ห้า นาทีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโหลดที่เราใช้งานก็คือพัดลมนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะลองกดดูนะฮะ นี่นะฮะ พัดลมก็จะติดแบบนี้นะครับ กดปิดนะครับ กดเปิดนะครับ นี่แบบแบบนี้เลยนะครับ การทำงานนะฮะ โอเคนะฮะ วิธีต่อลองนำไปใช้ดูนะครับ ถ้า มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม หรืออยากให้ผมวาดไดอะแกรมให้ดู คอมเมนต์มาครับผม